ต้นทุนชีวิตของมนุษย์ทุกคนเท่าๆกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะนะคะอยู่ในฐานันดรแบบไหนก็ตาม หรือคุณกำลังสิ้นหวังในชีวิตตอนนี้อยู่ก็ตาม จงรู้ไว้ว่าคุณนั่นแหละนะคะ เป็นผู้ที่มีต้นทุนชีวิตเทียบเท่ากับทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ นั่นก็คือคุณมีเวลานะคะที่เป็นต้นทุนในชีวิตคุณเท่ากับผู้อื่นก็คือ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที ถ้าเปลี่ยนในตัวเวลาเป็นจำนวนเงินที่คุณได้รับนะคะจำนวน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อวัน คำถามก็คือคุณจะใช้อะไรให้หมดในหนึ่งวันวันนี้ ถ้าคุณบริหารในเรื่องราวการจ่ายเงินใน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทได้หมดในหนึ่งวัน คุณจะไปซื้ออะไรนะคะ ดังนั้นนี่คือต้นทุนเหมือนเช่นเดียวกัน จ่ายเวลาให้กับอะไรสิ่งนั้นจะเติบโตค่ะ